เวลาของเรานี้มีคุณค่ามากเราไม่ควรจะปล่อยให้มันเสียไปกับเรื่องราวไร้สาระต่างๆควรจะเอาเวลานี้มาสร้างบุญสร้างกุศลมาปฏิบัติทานศีลภาวนากันดีกว่า เพราะชีวิตของเรานี้มันจะสั้นลงไปเรื่อยๆวันเวลาผ่านไปผ่านไป ชีวิตของเราก็จะน้อยลงไปน้อยลงไป แล้วถ้าเราไม่เอามาใช้กับการปฏิบัติ เดี๋ยวพอถึงเวลาเราแก่เราเจ็บเราก็จะไม่สามารถปฏิบัติได้ อันนี้คือเรื่องราวที่เราควรที่จะเอามาพิจารณา เอามาคิดอยู่เรื่อยๆพระเจ้าให้เราถามตัวเราเองอยู่เรื่อยๆว่าวันเวลาผ่านไปผ่านไป เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลัง ปฏิบัติทานศีลภาวนา หรือว่าเรากำลังไปหาลาภยศสรรเสริญสุข ถ้าเราไปหาลาภยศสรรเสริญสุขเราก็จะไปเวียนว่ายตายเกิดต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าเรามาหาทานศีลภาวนา เราก็จะตัดการเวียนว่ายตายเกิดให้น้อยลงไปเรื่อยๆจนหมดสิ้นไปได้ นี่คือสิ่งที่เราควรจะคำนึงอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันที่เราตื่นขึ้นมา เราเริ่มต้นวันใหม่เราก็ถามแล้ววันเวลาผ่านไปเราจะทำอะไรดี ถ้าสิ่งที่จำเป็นต้องทำก็ต้องทำเช่นการเลี้ยงชีพการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอันนี้เป็นภารกิจที่จะต้องทำแต่ภารกิจที่ไม่จำเป็นคือการไปหาความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายนี้ ควรพยายามลดละระงับมันให้ได้จะดีกว่า เพื่อที่จะได้เอาเวลามาสร้าง บุญสร้างกุศลสร้างสมาธิสร้างปัญญา เพื่อที่จะทำให้เราได้ ยุติการเวียนว่ายตายเกิด